สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบ กับช่องอธิภัทร นนทภาเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะครับ ที่มาที่ไปของเคล็ดลับนี้นะครับ ไม่ได้คิดคอนเทนต์อะไรไว้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ประสบการณ์ตรงๆเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับ ใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เมื่อวานมีงานในที่ทำงาน เปิดเพลงนะครับ โดยเสียบแจ็คเข้ากับเครื่องขยายครับท่านผู้ชมครับ แจ็คตัวนี้ครับเนี่ย แจ็คสายแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยปรากฏว่าไปขยับยังไงไม่รู้ครับ หักคาครับ หักคา เนี่ยช่องเสียบหูฟังนะ หักคาเลยครับท่านผู้ชม พอดึงออกมาปุ๊บอ้าวงานเข้าเลยหักคา เนี่ยครับมันจะหักคาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่คาอยู่ครับที่หักตรงนี้ อันนี้เป็นเป็นของที่ยังใช้งานได้นะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ หักคาครับอันนี้ประสบการณ์ตรงเลยใช้ได้จริงครับ ทดลองแล้ว นะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นรูปหูฟังอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเปิดยังไงมันก็ไม่มีเสียงแล้วครับ ปรากฏว่าหาวิธีครับท่านผู้ชมครับ ไปได้คลิปคลิปหนึ่งมาครับท่านผู้ชม เรามาดูว่า จะแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์นั่นก็คือ นี่ครับท่านผู้ชม cotton bud ถ้าเราไปไปร้านเขาต้องแกะเครื่อง จริงๆวันนี้ว่าจะแกะเครื่องครับ เตรียมอุปกรณ์ไปแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาแกะก็เป็นความโชคดีด้วย ก็เลยไปค้นสืบค้นอีกนะครับ ช่องทางหนึ่งก็ได้ นี่มาครับ วิธีการทำคือ cotton bud ครับ เขาจะมีนี่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ เราก็ เอาออกครับ เอาที่หุ้มนี้ออก เอาสำลีที่หุ้มออก พอออกปุ๊บก็จะมาเป็นเปล่าๆอย่างนี้ครับ แล้วท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่า เขาจะมีรูนะครับ เนี่ยเขาจะมีรูมองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ปลายนี้จะมีรูนะครับ รูเล็กๆ แล้วบังเอิญว่ารูนั้นมันมันพอดีกับ ตัวนี้พอดีเลย อาจจะอ่ารูเล็กกว่าเจ้านี้หน่อยหนึ่งวิธีการทำก็คือนะครับท่านผู้ชมครับ เราเอาเนี่ย ปลายเนี่ย cotton bud เนี่ย แทงเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม แทงเข้าไปเลย แทงเข้าไปในดังให้มันดังกึกเลย นะมันเขาก็จะไปสวมกับ แจ็คที่เขาหักคานะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ดึงออกมาเราแทงให้เขาจนเขาสุดดังกึบเลย นี่ครับท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้ครับ ได้ออกมานี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนี่ที่หักคาครับท่านผู้ชมครับ นี่นะหักคา เนี่ย ดีใจมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ ขออนุญาตยกเครดิตนะครับ ให้กับเจ้าของคลิปนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยที่ที่มีไอเดียดีๆ ผมก็ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดต่อ เผื่อ เอฟ ซี ในท่านที่กำลังรับชมช่องของผม นะครับ มี เจอปัญหาอย่างนี้ หรือว่า กำลังมีคนมีปัญหาแบบนี้ ท่านจะได้แนะนำได้ใช้ได้จริงครับท่านผู้ชมครับ เพียงแค่ cotton bud ก้านเดียวเราไม่ต้องเสียเงิน สองถึงสามร้อย ที่ร้านซ่อมครับเทคนิคนี้ใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ได้ เรามาฟังเพลงครับมาฟัง YouTube นะครับ YouTube ช่องนี้ดีกว่าช่องนี้ เขาโอเคนะ ช่องนี้โอเคเลยนะครับมีมีสาระดีครับช่องนี้ครับ เดี๋ยวดูนะมาฟังดูว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่อ่ะมาดูอ่ะแบบนี้ เสียง อ่าเสียงใช้ได้ปกติครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับช่องนี้ครับช่องนี้ช่องนี้
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับแล้วก็ช่องพิมรดาสามหกห้านะครับเมื่อนี้กสิมีกับเขาวนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
มาเด้อนี่มากินข้าวน้ำกันเด้อ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไม่ขึ้นรูปหูฟัง
นะครับเมนูมื้อนี้เป็น
ไม่ขึ้นรูปหูฟังแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ นี่ ตัวนี้เช่าปัญหา นี่ครับผู้ชมหักออกจากตรงนี้นี่ส่วนที่หักออก โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เป็นเคล็ดลับ ดีๆมาฝากท่านผู้ชมใช้ได้จริงครับตอนนี้ประสบการณ์ตรงเลย นะครับวันนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับเรามีสาระดีๆนะครับสาระดีๆก็จะมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่ง อี พี นี้ไม่ได้ ไม่ได้คิดคอนเทนต์ไว้ล่วงหน้าเลยเราก็พยายามหาวิธีนะครับจนเจอครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ